เห็นไหมคะว่าวิธีการคำนวณสูตรขนมนะคะ จาก 1 ปอนด์ไป 3 ปอนด์หรือว่า 3 ปอนด์ไป 2 ปอนด์เนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งจากสูตรขนมสูตรจากพิมพ์ปอนด์ไปสู่พิมพ์มัฟฟินเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่ สวัสดีค่ะ พบกับจิ๋มอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาก Jim in Swiss ค่ะ วันนี้เนี่ยจิ๋มจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พูดคุยกันในเรื่องของพิมพ์ค่ะ พิมพ์ขนมต่างๆนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์กลม พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่าจะเป็นพิมพ์ปอนด์ค่ะ พิมพ์ปอนด์ก็จะมีปอนด์ใหญ่ปอนด์เล็กนะคะ อันนี้คือพิมพ์ที่จิ๋มมีที่บ้านค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจิ๋มจะมาสอนเพื่อนๆในเรื่องของการปรับสูตรขนมนั่นเองค่ะ เรามีสูตรขนม 3 ปอนด์แต่เราต้องการทำขนมแค่ 2 ปอนด์หรือ 1 ปอนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถนำไปหาร 1 หรือว่าหาร 2 หาร 3 แล้วเอามาคูณนะคะ ซึ่งมันจะทำแบบนั้นก็ได้ หรืออาจจะง่ายสำหรับใครหลายๆคนนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคที่เราสามารถคำนวณแล้วได้ขนมเนี่ยในอัตราส่วนที่พอดีกับพิมพ์ของเราเป๊ะๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนเทคนิคแล้วก็การขั้นตอนการคำนวณเนี่ยเราก็สามารถใช้จากพิมพ์ขนม 1 ปอนด์นะคะ หรือว่าพิมพ์จากสูตร 3 ปอนด์เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเอามาทำเป็นมัฟฟินเราก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นพิมพ์กลวงแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถคำนวณเขาได้นะคะ จากสูตรที่เรามีเนี่ยว่าเราต้องใช้อัตราส่วนของส่วนผสมเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เราจะได้ขนมที่พอดีไม่ขาดไม่เกินแล้วก็ไม่ต้องมานั่งปรับสูตรไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้เนี่ยเทคนิคการคำนวณเนี่ยก็จะง่ายนะคะ ให้เราเนี่ยมีพิมพ์ เราจะต้องมีพิมพ์ที่เราต้องการนะคะ สมมุติว่าเรามีสูตรขนม 3 ปอนด์เราจะต้องมีพิมพ์ 3 ปอนด์ไว้ 1 ตัวค่ะ เพราะว่าส่วนของเราจะใช้พิมพ์เนี่ยในเรื่องของการคำนวณค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ ถ้าใครทำขนมก็จะต้องมีพิมพ์พวกนี้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยเดี๋ยวจิ๋มก็จะตวงแล้วก็ชั่งของจิ๋มซึ่งสูตรตัวนี้สามารถเอาไปคูณได้นะคะ เอาไปปรับคูณได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือพิมพ์ที่เดี๋ยวเราอาจจะปรับมา เราจะปรับว่าจากสูตรขนม 3 ปอนด์เนี่ยสามารถเอามาใส่ถ้วยมัฟฟินเนี่ยได้กี่ถ้วยนะคะ หรือถ้าเรามีสูตรสำหรับทำมัฟฟิน 12 ถ้วย เราจะสามารถเอาไปใส่พิมพ์ปอนด์ได้กี่ปอนด์ค่ะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ค่ะ คราวนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูก่อนนะคะว่า อุปกรณ์ที่สำคัญที่เราจะใช้ในเรื่องของการคำนวณนะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือตาชั่งนะคะ เพราะเราจะต้องชั่งน้ำหนักของ ชั่งน้ำหนักความจุของ พิมพ์แต่ละพิมพ์ที่เรามีนะคะ อย่างที่สองก็คือเครื่องคิดเลขค่ะ เอาง่ายๆในโทรศัพท์นี่แหละค่ะ เครื่องคิดเลข หรือว่าถ้าใครมีเครื่องคิดเลขแบบมือถือนะคะ ใช้แบบมือถือได้เลยง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็ที่เราต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือน้ำค่ะ น้ำเปล่านี่เอง เดี๋ยวเราจะใช้น้ำเปล่าในเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะคะ ของพิมพ์เราแต่ละพิมพ์ค่ะ แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า พอเราชั่งน้ำหนักของแต่ละพิมพ์เราแล้วเนี่ย เรารู้ว่าพิมพ์1ปอนด์เรามีความจุของ น้ำหนักเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เราก็จะสามารถไปคำนวณในเรื่องของ สูตรอาหารได้นะคะ สูตรขนมค่ะ ไม่ใช่สูตรอาหารนะคะ สูตรขนมค่ะ คือสูตรที่เราต้องการนำไปปรับใช้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักของพิมพ์แต่ละพิมพ์เรากันเลยนะคะ ถ้าใครมีพิมพ์ที่มากกว่านี้นะคะ ต้องการทำก็คือสามารถนำสูตรที่จิ๋มสอนให้เนี่ยค่ะ ไปทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันเลยค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการตวง พิมพ์ของเราแต่ละพิมพ์เนี่ย ให้เราเขียนไว้นะคะว่าเราเนี่ยมีพิมพ์อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะตวงแล้วก็มาเติมน้ำหนักเอานะคะ เราก็จะมาเติมน้ำหนักในส่วนด้านหลังที่เราเขียนไว้ว่าพิมพ์ของเราแต่ละพิมพ์เนี่ย มีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราจะใช้ตรงส่วนของน้ำหนักนี่มาในเรื่องของการคำนวณสูตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ จิ๋มก็เริ่มจากพิมพ์ตัวนี้นะคะ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะคะ ซึ่ง จะขนาดใหญ่กว่าพิมพ์ที่เราใช้สำหรับทำบราวนี่นิดหน่อยนะคะ ซึ่งจิ๋มก็จะเอาเขาตวงนะคะ ตวงน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ ตวงให้เต็มนะคะ ตวงน้ำให้เต็มค่ะ ค่ะ อันนี้ตวงเต็มแล้วนะคะ ตวงได้ขนาดพอดีคือขอบของถาดนะคะ ก็คือ 1,550 ค่ะ เราชั่งเขาเป็นน้ำหนักของกรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำออกได้เลยค่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูที่ถาดกลมเหลืองนะคะ จิ๋มพยายามหาในส่วนของพิมพ์เนี่ยหลายๆขนาดมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คราวนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า พอเรามีการตวงพิมพ์ของเราเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ว่าพิมพ์แต่ละพิมพ์ของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งต่อไปเนี่ยเวลาเราทำงานหรือว่าทำขนมอบทุกอย่างเนี่ยเราจะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,400 นะคะ จิ๋มพยายามจะปัดเศษนะคะ ไม่เอาเศษเขาเยอะค่ะ เอาให้อยู่ในอัตราส่วนที่พอดีนะคะ คราวนี้เรามาดูที่พิมพ์1ปอนด์ของเรากันนะคะ ว่าพิมพ์1ปอนด์เนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ จะใส่ให้พอดีขอบเลยนะคะ ค่ะ อยู่ที่ 1,130 นะคะ เราก็เทเขากลับไปเลยค่ะ ตามด้วยพิมพ์2ปอนด์ค่ะ 1,560 ค่ะ 3ปอนด์ค่ะ โหลบเล็กนะคะ จิ๋มมีแค่2ขนาด เพราะฉะนั้นจิ๋มจะตวงให้แค่2ขนาด ใครมีขนาดที่มากกว่านี้ก็ให้ตวงเองได้เลยนะคะ โหลบใหญ่ค่ะ พิมพ์มัฟฟินค่ะ มัฟฟินเนี่ยของใครของมันเลยนะคะ พิมพ์กลวงค่ะ พอดีขอบนะคะ คราวนี้ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าอันนี้คือส่วนของพิมพ์ทั้งหมดที่จิ๋มตวงไว้แล้วนะคะ คือชั่งน้ำหนักไว้แล้วว่าพิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวจิ๋มก็จะมาสอนในเรื่องของการคำนวณสูตรกันค่ะ ค่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการคำนวณนะคะ เราก็จะเห็นว่า เดี๋ยว เราจะเริ่มต้นด้วย1ปอนด์2ปอนด์แล้วก็3ปอนด์นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ส่วนมากเนี่ยเวลา ใครๆของมีสูตรเนี่ยก็จะมีสูตรของ3ปอนด์นะคะ แล้วเราเนี่ยต้องการปรับไปเป็น1ปอนด์แล้วก็2ปอนด์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณโดยเอา ถ้าเราต้องการปรับไปเป็น1ปอนด์เราก็จะต้องเอาสูตรของตัวน้ำหนักของ1ปอนด์คือ 1,130 นะคะ ตั้ง 1,130 ตั้งนะคะ หารด้วยสูตรจำนวน 3 ปอนด์ค่ะ 2,250 ค่ะ เราก็จะได้ออกมานะคะว่า 0.502 2 ตัวหลังเนี่ยปัด เพราะเขาไม่ถึง 5 นะคะ เราก็จะได้เขาเป็นว่าถ้าเรามีสูตร 3 ปอนด์ต้องการที่จะปรับไปเป็น 1 ปอนด์เนี่ย เราจะต้องเอาสูตรตัวนี้นะคะ สูตร 3 ปอนด์เนี่ยคูณด้วย 0.5 ค่ะ ค่ะ เราก็มาเขียนได้เลยนะคะ 3 ปอนด์เนี่ยปรับไปเป็น 1 ปอนด์ก็คือคูณด้วย 0.50 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับสูตรของ 3 ปอนด์ปรับไปเป็น 2 ปอนด์นะคะ เราก็เอา 1,560 ตั้งนะคะ หารด้วย 3 ปอนด์ก็คือ 2,250 ค่ะ ที่ได้ออกมาก็คือ 0.693 นะคะ ถ้าออกมาเป็น 693 เราก็จะเอาแค่ 0.69 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนไว้ตรงนี้นะคะ 0.69 ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบสำหรับสูตรใหญ่ไปสูตรเล็กนะคะ คราวนี้เนี่ยก็จะมีหลายคนว่าฉันมีสูตรเล็กแต่ฉันต้องการที่จะทำไปเป็นสูตรใหญ่นะคะ เราก็มาดูได้เลยค่ะ เรามีสูตรเค้ก1ปอนด์นะคะ น้ำหนักของ 1 ปอนด์คือ 1,130 เราต้องการไปเป็น 3 ปอนด์นะคะ ซึ่งเป็น 2,250 เราก็เอา 3 ปอนด์ตั้งค่ะ 2,250 นะคะ หารด้วยสูตร 1 ปอนด์คือ 1,130 นะคะ ก็จะได้เป็น 1.99 ค่ะ อีกสักครั้งนะคะสำหรับสูตร 2 ปอนด์ค่ะ ตอนนี้เราจะเอา 2 ปอนด์ไปเป็นสูตร 3 ปอนด์ เพราะฉะนั้นสูตรไหนที่เราต้องการนะคะ เหมือนถ้าเราต้องการ 3 ปอนด์เราก็ต้องเอา 3 ปอนด์ตั้งหารด้วยสูตรของสูตรที่เรามีค่ะ เราก็เอาไปเลยนะคะ เป็น 2,250 นะคะ หารด้วย 1,560 ค่ะ ก็จะออกมาเป็น 1.44 นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาอธิบายให้ฟังง่ายๆ ก็คือว่าเรามีสูตรนะคะ สูตรที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 3 ปอนด์ 1 ปอนด์นะคะ ก็คือสูตรที่เรามี และมีสูตรที่เราต้องการ เราต้องการว่าสูตรของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะ สูตรที่เราต้องการหารด้วยสูตรที่เรามีค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนทศนิยม ทศนิยมตัวนี้คือจำนวนทศนิยมที่เราจะเอาไปคูณจำนวนกับอัตราส่วนของสูตรที่เรามีนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของพิมพ์มัฟฟินนะคะ พิมพ์มัฟฟินเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะไม่ทำแค่1พิมพ์อยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ทำแค่1ชิ้นมัฟฟิน โดยมากเนี่ยจะมี 12 พิมพ์หรือว่า 6 พิมพ์นะคะ 6 กับ 12 จิ๋มขอคำนวณเป็น 12 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราก็จะเอาส่วนของน้ำหนักมัฟฟิน 1 ถ้วยเนี่ยมาคูณกับ 12 นะคะ คือ 12 ถ้วย ก็จะได้อัตราส่วน 240 ค่ะ คราวนี้เรามาดูที่พิมพ์กลวงนะคะ ว่าพิมพ์กลวงของเราเนี่ยน้ำหนัก 28 กรัม คูณด้วย 12 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เขาเนี่ยน้ำหนักของเขาคือ 3,360 ค่ะ คือ 1 สูตรเนี่ยให้ได้ 3,306 กรัมนะคะ ไม่ใช่ 60 ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูนะคะ คราวนี้เราก็จะมาคำนวณนะคะ ว่าถ้าจากสูตรของมัฟฟิน1ปอนด์ คราวนี้เนี่ยสมมุติว่าเรามีสูตรขนม 1 ปอนด์นะคะ และเราต้องการให้ได้มัฟฟินเนี่ย 12 ชิ้นนะคะ เราก็เอาสูตรมัฟฟินนะคะ คือ240 กรัมค่ะ มาหารกับสูตรขนมที่เรามีนะคะ เป็นขนม 1 ปอนด์นะคะ สูตรที่เรามี 1 ปอนด์เนี่ย หารด้วย 1,130 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณแค่จุด2นะคะ คือ 0.2 นะคะ เพื่อที่เราจะได้มัฟฟิน 12 ถ้วยค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้ จิ๋มคำนวณเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตอนนี้คือจิ๋มคำนวณเรียบร้อยหมดแล้ว ทุก สูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ 1 ปอนด์ไปเป็นพิมพ์ 2 ปอนด์นะคะ ก็จะอยู่ที่ต้องไปคูณที่ 1.4 นะคะ อันนี้คือ อัตราส่วนที่จิ๋มชั่งแล้วก็ หารไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจิ๋มจะเขียนลงไว้ใน คลิปวิดีโอให้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู ไป ลองคำนวณสูตรกันนะคะ ค่ะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจิ๋มจะ ยกตัวอย่างสูตรให้นะคะ จิ๋มจะขออนุญาตใช้เป็นสูตร Apple Cake ซึ่งจิ๋มเพิ่งลงไปให้นะคะ เป็นสูตรขนาด 3 ปอนด์ค่ะ เป็นสูตรขนาด 3 ปอนด์นะคะ ซึ่งจิ๋มจะปรับไปเป็นสูตรขนาด 1 ปอนด์ให้นะคะ ขนาด 1 ปอนด์เนี่ยเราก็จะคูณกับสูตรเนี่ย เอาสูตรที่เรามีคูณด้วย 0.50 นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปคำนวณสูตรกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือสูตรเค้กแอปเปิล แอปเปิลเค้กที่จิ๋มจดออกมาตั้งไว้นะคะ สูตร 3 ปอนด์ค่ะ ไปเป็น 1 ปอนด์นะคะ ก็คือคูณด้วย 0.50 ค่ะ สูตรที่เราใช้ก็จะมีเนยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูเลยค่ะ เนยและเนยเนี่ยนะคะ 140 กรัมค่ะ 140 กรัม เราก็เอา 140 นะคะ คูณ 0.50 ค่ะ คราวนี้เนยที่เราต้องใช้คือ 70 กรัมค่ะ ไปดูส่วนของน้ำตาลกันต่อนะคะ 125 คูณ 0.50 ค่ะ 62.5 ค่ะ เราก็จะคูณทุกอย่างนะคะ สูตรที่เรามีคือ 0.50 นะคะ เราก็จะคูณเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือส่วนผสมที่เราได้มาแล้วค่ะ จะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าทำไมเราทำ3ปอนด์ไปเป็น1ปอนด์เนี่ย ใช้สูตรครึ่งหนึ่งของ3ปอนด์นะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็อย่างที่บอกค่ะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแล้วก็ขนาดของพิมพ์ที่เรามีนะคะ บางคนพิมพ์1ปอนด์อาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องไปชั่งเอาเองนะคะว่าปอนด์ของคุณกับปอนด์ของจิ๋มเนี่ยขนาดเท่ากันไหมนะคะ เพราะว่าพิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ยบางครั้งความจุก็ไม่เท่ากัน แต่โดยประมาณเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งพอเราคำนวณเสร็จออกมาแล้วเนี่ย คราวนี้เราก็จะได้อัตราส่วนของสูตรเค้กแอปเปิล1ปอนด์นะคะ ที่เราต้องการค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าวิธีการคำนวณสูตรขนมนะคะ จาก 1 ปอนด์ไป 3 ปอนด์หรือว่า 3 ปอนด์ไป 2 ปอนด์เนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งจากสูตรขนมสูตรจากพิมพ์ปอนด์ไปสู่พิมพ์มัฟฟินเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่เราจะต้องเสียเวลาในเรื่องของการชั่งแล้วก็ตวงน้ำหนัก 1 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ทุกครั้งที่เรามีพิมพ์ใหม่เนี่ยก็ให้ตวงน้ำหนักว่าความจุหรือว่าปริมาณของน้ำของส่วนผสมที่จะจุในถ้วยในพิมพ์เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ พอแล้วเราก็จะสามารถเอามาคำนวณให้เข้ากับอัตราส่วนหรือว่าสูตรที่เรามีได้นะคะทำให้คราวนี้เราไม่ต้องมีขนมเนี่ยมากเกินไปหรือว่าอุ๊ยขนมที่เราต้องอบให้ลูกค้าเนี่ยไม่พอนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าเราต้องการจะทำเค้กวันเกิดหรือว่าเค้กอะไรที่เขาสั่งมานะคะ ในขนาดแล้วก็ปริมาณที่ปรับขึ้นไปเนี่ยมันก็จะง่ายสำหรับเรานะคะในเรื่องของการทำค่ะ จิมก็หวังว่าในเรื่องของการคำนวณสูตรขนมวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่จิ๋มก็ได้มาจากการศึกษาแล้วก็จากการเรียนรู้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ติดตามรับฟังจิ๋มนะคะ ถ้ายังไงจิ๋มก็ฝากช่อง Jim in Swiss ไว้ให้กับทุกท่านนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ